สวัสดีครับผม มื้อนี้จักรกฤษณ์ ชาแนล จะพา มาให้อาหารกบครับ จริงก็ให้ทุกมื้อครับบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เออมื้อนี้ก็ให้อาหารเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ เม็ดใหญ่ขึ้น นี่ครับเขาก็กินได้นะครับ กินได้ โยนลงไปกินตับๆเลยนะครับ เอ่อหอยเชอรี่ก็มีนะครับเลี้ยงไว้นำกันพูดนะครับไข่แดงเต็มหอยเชอรี่ก็ได้ นี่ครับเวลาให้ระบบน้ำวนครับน้ำเขาจะฉีด ของกบเขาก็จะมักมาอยู่ตรงน้ำครับ มาเล่นน้ำเนาะตอนนี้ตื่นผมเนาะ ตื่นผมเขาก็เลย หาน้ำไปนี่ครับ นี่ครับหลายเลยครับ ก็บ่ได้ให้ตะกบนะครับนี่อาหาร ปลาดุกหน่อยครับ ปลาดุกหน่อย ผมก็เอามาให้หอยน้ำครับเวลาให้ผมก็ เอาให้ จะโปรยลงตรงหากผักตบครับโปรยลงตรงหากผักตบเพราะว่าเขา เขาจะมักมากินอยู่จังซี่ครับนะ มาดูดอ่ามากินหากผักตบครับ ผมก็เลยโปรยหัวอาหารใส่หากผักตบเนาะ จะเป็นย่อมเป็นย่อมไปครับ ไข่ยังไม่เก็บครับเดี๋ยวจังหน่อยจะได้เก็บไข่กันครับ ตัวนี้ก็ นี่ลูกหอยนะครับ มีปลาทองน้ำครับสามตัว ปล่อยไว้ธรรมชาติสีเหลืองดีดีสีทองงามๆครับ งามก็ขังไว้ในตู้ครับ เพราะว่าเอาเขามาปล่อยในอิสระครับผม นี่เป็นระบบน้ำวนนะครับระบบน้ำวน นะครับ เวลาผมเปิดระบบน้ำวนน้ำก็จะฉีดแบบนี้ครับ คือถ้าล้นมันก็จะออกครับไข่หอยยังไม่ได้เก็บครับ ตรงนี้เป็นปลานิ่นนะครับปลานิ่น นี่ครับไข่อ่าไข่หอยเนาะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆย่างเก็บไปครับ ดูสิครับ ดูสิครับเขาก็แซะเอาครับ นะครับ แซะแบบนี้ครับ ใส่นี่ไปเดี๋ยวก็จังเอาไปลง ไปลง กระจาดนะครับลงกระจาดฟักโตครับ ลงบ่อฟักโตครับนะครับ ขูดงามเนี่ยบ่งามเนี่ยครับแตกเนี่ยบ่แตกเนี่ย นี่ครับ ขูดเอาครับ ขันไส้ไม้นะครับเอาไม้เสียบให้ไม้ออกยากครับ ขันอยู่ข้างค่อนแผ่นคอนกรีตมันสีไข่อยู่ มันสีออกง่ายครับนะครับ นี่ครับที่เขาเจ้าขายกัน พวงละยี่สิบบาทนะครับพวงไข่ แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ขายนะครับ บ่ได้ขาย เพราะว่า ยังบ่ถึงเวลาเนาะครับเนาะ ก็ยังอยู่ใน ในการเริ่มต้นที่แบบว่าเก็บไข่เพาะอยู่ครับเพาะหลายหลายรุ่นแล้วล่ะครับหลายรุ่นแล้ว นี่ครับ เก็บไปท้ายไปครับ นะครับ แต่วิดีโอมันสิตัดตอนใดครับตัดตอนใดผมก็เศร้าเนาะ เพราะว่ามันมันสิบอกว่าเมมเต็มนะครับ นี่ครับโอ้เสียดาย นะครับเอาใส่ไว้เดี๋ยวผมก็ไปใส่ตะกร้าลอยน้ำไปอีกทีนึงครับ หลังจากที่ให้อาหาร กบอาหาร หอยแล้วผมก็จะเก็บไข่ครับ นะครับเก็บทุกที่หลายทุกมือนะครับ หลายทุกมือ นะครับ เวลาน้ำมันหล่นมันก็จะออกนี่ครับ นี่ครับ ออกนี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เขาก็เอาผ้า ผ้าเขียวนะครับเนาะเนี่ยมามัดกองไว้ครับบ่ให้หอยออกครับ ประชันหอยจะออกครับ นี่ครับ ย่างเก็บไปครับ ก็เก็บเลย นี่ครับปลาทองครับ เดี๋ยวเวลาน้ำล้นครับมันจะออกมานี่ครับ น้ำล้นก็จะออกมานี่ครับ อืม นี่ครับเขาจะเกาะอยู่น้ำขอนน้ำยังครับครับ เดี๋ยวลองได้ลุยน้ำกันครับ อันนี้ตัวน้อยนะครับตัวน้อยไข่น้อย นี่ครับ ตัวน้อยกับไข่น้อย นี่ครับ ก็แซ่อัน เดี๋ยวต้องคุณเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะได้ลงลุยกันเดี๋ยวมาเก็บตรง บ่อผายางครับ บ่อผายาง นี่ครับตรงนี้ก็เพียบเพื่อนครับ ตรงนี้บ่อสูบกลับนะครับ นี่ครับ แซ่ออกครับ เก็บไปครับเก็บออกไปครับ ย่านนกหนูมากินครับ เก็บออก ตรงนี้เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เก็บตามธรรมชาติบ่ได้กักขังนะครับกบเขียดอยากลงนี่ตามสบายเลยครับ นี่ครับ มีกบเลยนะครับบ่แม่นว่ามีนะครับนะกบครับ อันนี้กบธรรมชาตินะครับบ่ได้ปล่อยนะครับ นะครับ อันนั้นกบครับ บ่ได้ปล่อยเขานะครับเขามาเองครับ นี่ครับสงสัยพึ่งพึ่งขึ้นไข่ครับเพราะว่ายังแดงแดงแดงแก๊สเลยครับ นะครับเวลาน้ำ ล้นมามันเขาจะมาตรงทอนะครับ ทอนี่เนาะนี่ ครับ นี่ครับเก็บเอาครับ นี่ครับตรงนี้คือบ่ได้ปิดกันนะครับเข้าป่าออกป่าได้สบายครับกบ แต่เขากับบ่หนีนะครับ <coughs> พอไปหม้องอื่นเขาจะบ่มีหม่องอาศัยครับอยู่นี่มีอาหารกินนะครับ มีหมูมีพวกมีพวกหอยเป็นหมูนะครับ อ่า นี่ครับ ตักเอาครับ อ่าตรงนี้เป็นเป็นพันธุ์สีทองนะครับนี่พันธุ์สีทอง ผมก็เอาร่วมกันไปก่อนครับ เวลาออกลูกมาจะขัดออกครับ นี่ครับขึ้นเบิ้งครับนู่นน้อยๆครับต้นน้อยๆครับนี่ ต้นน้อยๆครับแต่ไข่นะครับ ไข่เขาก็ซ้ำนี่ครับ นี่ครับ นะครับลูกหอยพันธุ์สีทองนะครับเนาะ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับ แม่นเมื่อได้ครับสามบ่อสี่บ่อไปเนี่ย นี่ครับ เนี่ยต้นผงชูรสที่ปลูกไว้รอบๆฟาร์มนะครับหลายหลายอยู่ อ่า นะครับไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ มันก็ ภาพอาจจะสั้นแน่ครับต้องขออภัยครับผม เพราะว่า เมื่อหนึ่ง